มายุ่งเทพบ่ลูก
แม่นค่ะ
มีใครเป็นต้นฉบับมีใครเป็นไอดอล
มีอุ๋งอิงกับน้องฮักเพลง
อ๋อฮะ
มีอุ๋งอิงกับน้องฮักเพลงค่ะ
มีองค์หญิง โอ้ มีองค์หญิงเป็นไอดอล
ดีใจเอ้ยดีใจจัง ในผัวฝรั่งดีใจดีใจ
เอาอาจารย์เพ่งขอยืนเคียงข้าง เห็นพ่อโจยังเทียวะ
เห็นอยู่ค่ะหนูไปเบิ่งหมดอะไรอยู่
โอ้ยังไม่จับดักอยู่ทั้งนี้ติดตามพ่อโจอยู่ประจำพละเห็นตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านพะนะ FC สาวน้อยข้าข้าหนูมึงพ่อโจมาตลอดติดตามสาวน้อยมักมาตั้งแต่พ่อโจมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้านพะนะ
ความหมายแปลว่างใดคือ
เอาอาจารย์ฟังมึง
คือหาขี้ยากไปเรียน คือบอกเขี้ยนักขี้นักดนตรี
อีหยังขี้นักดนตรี
กล้วยนักดนตรี อ่ะ น้องจอยจากอำนาจเจริญ
และน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความหักความหวังไว้กับอาย บ่ไหววัน เป็นหุ้นส่วนความฝัน สู่ช่วยกันไปทุกก้าว สุขหรือ เศร้าเป็นหมู่ใจ เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสน รวยหรือจนบ่สำคัญ เอา กัน ก็พอแล้ว
เปลี่ยนไมค์ให้น้อง
ฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะ ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู้งานช่วยนั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานะสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เราพบกัน ก็ยังยืนยันบอกแปรผันแม้ผ่านวัน บอกให้มีคนอื่นมาแสงใจได้เลยสักวันอายากังวลแม้คำพูดอาจคอยรุกรานอยู่ใจไว้ใจกันสู่ทางฝันเพื่อวันสองเรา สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าที่ให้ทายฟ้าฟ้าอายุทางนั้นขึ้นหอดกันบ้างในบ่นอเหตุการณ์ไม่บ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจพี่ยังไม่ซอยบอกรถเด้อน้องสิเฝ้าไปที่ฟ้าเย็นให้สองมือไอจอมใจแน่นตาฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมายืนคอยสบตาเป็นคนแรกยามอายโรยแรง ขอเป็นแป้งเย็นๆหอมๆถ้ายอมใจหมดขอเป็นแป้งเย็นๆหอมๆถ้ายอมใจหมดขอเป็นคนที่ปรับทุกข์ใดยามอายมันมองเป็นคือน้องใจของเธอแสนเป็นคือแม่ละชมใจยามจ้องยามทำช่องให้มองเป็นคือหมูหาทางซอยอยู่บ่แห้งอายได้สู่ทางคอยเติมพลังให้ทางทรจิตส่งไปสะกิดให้อายมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หูน้องข้างอายทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอายเด้อ ผาเชิญเอียงบ่ยานผาเชิญเอียงบ่ยานถ้าเฮามีกันและกันตลอดไปดวงใจทั้งหมดไปนอนหุ่นข้างอายกอดในบาทางเอาหักสองเฮาบ่ให้มีคนแย่งหักสองเฮาบ่ต้องยานคนแย่ง แห่งใจ แดงแดง ไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ
พี่ตีมานี่พี่ตี
โอ้ย
ปาด เสียงแหมเสียงยังไงเสียงมาหลาย
เสียงหลายดีว่าแต่
เสียงหลาย
เสียงหลาย
เออ
คนเสียงหลาย
เสียงแดกเลย
อ่ะเป็นไงเมื่อกี้อาจารย์เน่าว่าไปแล้ว
นี่ เราต้องอยู่ที่
อ่ะอาจารย์เน่าก็ดี ห่วยกดดันว่าเรื่องนี้
หมายถึงว่าเป็นคน อาจสามารถเนาะลูกเนาะอายุ 20เท่าไรก่อน
ค่ะเป็นคนอาจสมัคร 23 ปีค่ะ
23 ปีติดตามพ่อโจวะ
ติดตามค่ะแล้วก็
ตั้งแต่มาสมัครกับแม่ละห้านวะ อีกวะ โอ้ตอนนี้อยู่กับใครลูก
ตอนนี้อยู่กับพี่สาวค่ะแล้วก็ครอบครัว
อยู่กับพี่สาวคือว่า ลูก
พ่อเสีย
อ๋อ
พ่อเสียแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ถามคร่าวๆบอกว่าวันนี้ถ้าพ่อโจรับก็คือไปได้เลยเพราะว่ากระเป๋าติดตัวแล้วไม่มีอะไรจะนั่นแล้วว่างั้น
อ๋อ
เพราะว่างานนี้แต่ว่าผมก็บอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าขอให้ล้านวิวแตกและหนู
บอก
อยู่กับวาสนาบอกคนบนฟ้า
สาวหลานสาว
เนาะแล้วเอาเวทีแห่งนี้แต่สุ่มเสียงว่าธรรมดานะครับเสียงศาสตร์ดีมาก
ครับ
ครับ
รับเขามาเขาก็สิว่าด่าพอจูอีกซะบอก
ได้นะ อีหน่อย
ผู้จอบถ้าด่าก็ด่าไหม
อีหน่อยมัน ลีแล้วเนี่ย
ผู้จอบสิด่าก็ด่า
ไม่เป็นไร
ด่าบ่ฟังฝ่าฟังไฟอย่างเดียวได้เลย
เราจะทำวงสองอยู่แล้วนะครับศิลปินมากมาย
แมน มาแล้วจะมาเพื่อแข่งกับอุ้งอิงมาเพื่อจะตั้งใจสิไปได้ปะเนี่ย
แม่ พี่น้องอยู่นี่พี่น้องอยู่นี่รับ
อธิบายฟังแต่แรกเลยไม่เอายังบอกเข้าใจอีกกูด่าก็ด่าอย่างเดียวเลย
แมน
อีหยังกับอุ้งอิงนี่ล่ะ
เอา
นั่นแล้วเห็นป่ะ
พ่อนั่นแล้วอีหยังกับอุ้งอิงนี่แหละ
นั่นแล้ว เฮ้ยดังเลยอุ้งอิงมาดิเห็นป่ะ
แล้วพอท่านได้บอกไปปะนี่
แต่ว่าบอกถึงว่าดังนี่ลูกบอกถึงแสดงว่าดังไหมป่ะ
แม่
นั่น
ปกติหลักกระดังมันมีอยู่แล้วเด้อจ้ะ
เอา
ฮะ คนละดัง
มันหลายแง่หลายมุม
ดังแบบนั้นมันดังขี้เดียดขี้มูกตัวลูกกันดัง ไอ้ดังมันมีขี้มูกดังแบบนั้นนะ น้องเสียงก่อนนะน้องยังก่อน
น้องจอยค่ะ
อ๋อน้องจอยน้องจอย ถือว่า ต้นทุนมี
ต้นทุนมี
พรสวรรค์มาหลายพอสมควรอยู่ต้นทุนของเสียงแก้วเสียงหนาเสียงอ้วนดีเสียงมีพลังมี
ครับ แม่ จ้ะ
power เสียงศาสตร์ดีอยู่ลองหมอลำแต่ว่าต้องปรับแล้วก็ทำความเข้าใจครับเสียงศาสตร์เสียงของหมอลำการเข้าถึงหมอลำ แต่ว่าสามารถปรับได้ต้นทุนมีเบื้องต้นเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นหมอลำไหม
แม่ลองสารพันค่ะ
อ๋อแม่ลอง
โอ้
แม่เข้าวัดเข้าวา
สารพัน นี่พ่อนี่ลองเทศแหล่ประจำเอาเทศแหล่ลูกหลานฟังกันไหม
สารพัดสารพัดสารพัด
บัดนี้จะได้กล่าวเป็นเรื่องราวเรื่องศีลห้า
ว่าไป
จะขอพรรณนาศีลทั้งห้าจำให้ดีศีลทั้งห้าจำให้ดีปานาห้ามฆ่าสัตว์พาไปวัดไม่เป็นไร ถ้าเป็ดและฆ่าไก่ไม่เป็นไรละถ้าฆ่าไปวัด
พ่อผิดศีลสิพอ ข้อที่สอง
นี่ล่ะ
ข้อที่สอง
อภินาห้ามลักทรัพย์หาโดนจับต้องติดคุก พ่อแม่กะที่อุกลูกเมียกะที่อุกนอนยุคุกเป็นแต่ขี้นอนยุคุกเป็นแต่ขี้
อย่าไปเหตุ
หัวหน้ากับพ่อเสียงเหมือนกันไหม
มุ้ย
หูเหมือนกันไหม
โอ้
พ่อพูดแล้ว พ่อพูดแล้วพ่อฟันธงเลย
ไม่ยังล่ะพันธงเนี่ย
ต้องอย่างนี้ ไม่เอาก็พ่อจะเอาเอง
ไม่ยัง
เครียดเลยนะกันว่าจะนาโจว่ารับจิรับเองมันไปอาลานนะบัดนี้ เจ้าหูจักนิสัยพอเจ้าตัวกันในเกียรติซ้ำกันกับลูกสาวเจ้าด้วยนั่นน่ะ
เจ้าเครียดอยู่ว่าแหลม
เพราะ
เครียดว่าไม่ได้ไปเรียนบังไฟเลยนี่มานี่เลย สันเลียนยี่สานนี่นาตาซื้อเบิกบานอยู่ว่ามันมีหมองไปจอดได้ไปแจ้ได้นะ
แม่นว่าเป็นหยังอยู่นี่ก็ว่าเป็นหยังเพราะอยู่ท้ายรถนั่นเรียนอยู่ซุมือ เหลาอยู่หันละจักว่าเหลาอีหยัง
อ่ะถือว่าใช้ได้
จ้า
ถือว่าใช้ได้ ศิลปินเพราะว่าวงสาวหน่อยลำเพื่อนสองเขาเปิดรับสมัครมันต้องใช้สมาชิกหลายร้อยคนเหมือนกัน
ใช่ เยอะ ครับ
นี่ก็ถือว่านะครับอาจจะเป็นหนึ่งอยู่ในจำนวนหลายร้อยคนกับวงใหม่
ประมาณสัก200ชีวิตที่แรกว่าเสียน้อยๆพี่น้องครับฝากไว้ในเด้อที่แรกว่าเสียน้อยๆเขาเสียวหางเครื่องจัก30โซกันเนาะเสียวหางเครื่องจัก30เวทีจักเก้าห้องบัดมานั่งเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องเอางานเจ้าภาพคือส่งมาจังสี่วันนี้จากมี11ห้องเสียวเป็น10บัดที่นี่โอ้ยกับท่านให้กับ11ทอกันรถไฟว่า
ครับ ครับ ซ้ำกันเบิร์ดซ้ำกันเบิร์ดแสงสีเสียง
สรุปแล้วก็คือเวทีเท่ากันนะครับ
แสงสีเสียงนะครับ
แดนเซอร์ไม่ต่ำกว่า60บัดที่นี่เอาไปมามัน400คือเอาติบัดนี้
ครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้เพิ่นว่าจ้าง
เพิ่นจองสมราคา
นะครับว่าจ้างแล้วก็ นะครับตอนนี้60 70งานแล้ว
40-70งานแล้ว
นะครับเอาคือวงวงเวงเวง
อ่ะฝากไว้นะครับพี่น้องปรบมือน้องจอยทีหนึ่งพี่น้องครับแล้วฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ติดมาแรงด้วย
ฝากน้องจอยฝากน้อง
เอาให้พี่น้องคอมเมนต์หลายๆใต้คลิปที่เป็นแบบไหน
และ แมน เนี่ยคนที่เห็นไว้ก่อนมานี่อีหลามัน
นะครับ
เนี่ยคนที่ทำไว้เป็นไอดอลคนที่ทำร้านแต่ขอให้หนูโชคดีนะครับน้องจอยขอให้หนูกิจการอ่ะ
ครับ
มา
มากับหน้าเป็นว่าหน้าเห็นเพื่อนห้องไปหน้าเพื่อนให้อยู่ข้างเวที
ดีใจว่าจะได้ขึ้นเวทีพะนะวะ
นี่แหละชีวิตคนเฮา
ครับบางครั้ง
นะครับถ้าเรารับเข้ามาแล้ววันหน้าเขามีอนาคตที่ดีตัวเฮาก็ได้
เราได้บุญไปนั่
เนาะได้บุญในบารมีส่งเสริมลูกหลานเปิดโอกาสให้คือกันทุกๆคนละ
ครับได้บุญได้บารมี ใช่ โอเคขอหนูโชคดีลูกไป จ้ะ
นะครับ
อุ้ย
มาที่นี่
ผู้ใดน่ะ
ยังไปหยอกกับมัน มันบอกพ่อเนี่ยนั่นไหม
อุ้งอิงอะไรอะไรก็อุ้งอิง
อันนี้หลายเพชรยังมือเดียว
ไม่เสียงอีหลาก็เป็นจังซี่
ฮะ
พ่อโจ
มือวัน
เอา ว่าให้พ่อเดี๋ยวว่าให้พ่อบอกถึงพ่อกับพ่อบอกแล้วเนาะ
เอาว่าแล้วก็ว่าไปเลย
เอาเครียดแล้ววะ
ว่าให้พ่อบอกพ่อกับพ่อบอกแล้ว
เดี๋ยวอีแขกนะพ่อเนาะ
ไม่พ่อฝึกให้หนูแกร่งออกรับงานเองเห็นมอผ้าไปเมื่อคืนในงานรับเลื่อนบ่บัดนี้นี่
ยังอีก
ไม่ไง
แค่แปลว่ายังเอาแค่เอา
แค่แปลว่าผู้น้อย
แค่แปลว่ายังเอา
แต่ว่ามัน
มึงไปลักผักบุ้งกูมายังบัดนี้
เอา แต่เราเห็นว่างอยู่นั่นเขามาถามหาเจ้าของตอน
สุดไหม โอ้
ตอนนี้ 1:32 นาทีนะครับเดี๋ยวแฟนๆกำลังทยอยเข้ามา
เมื่อ วานเนี่ยก็แหวกดากว่าแม่ วันนี้แหวกทาง
อันพระกุ้งผู้ใดไปเอารักเอาอยู่หลังเวทีเนี่ยไปเห็นอยู่หัน
อ่ะ อีแม่มาฝาก
กำลังสั่งตำบักฮวงอยู่
เอามาตะโค
อ่ะเพลงอะไรลูกวันนี้
อาจารย์
ว่าทุกมวน
แม่เขาสะอาดกันเลยค่ะ
บ่ายสามบ่ายสามที่ผมลองมาลูก
เขาก็ได้มาจากอยู่กับว่า
ไม่เป็นไอดอลนี่คนแรกที่ทำให้ร้านแตกคนที่สองก็น้องฮักแพง
เสียงกับเสียเปียนเนี่ยจักหน่อยอยู่
เอาเสียงแตกสาวเนาะ
เอามีผู้เดียวบ่มาสมัครละหันมาเนี่ย
แม่นี่ผู้เดียว
โอ้เอาประกาศประชาสัมพันธ์พี่น้องกำลังเมืองในสดอยู่เพจน้ำ7,000กว่าคน
โอ้
ตอนนี้นะครับเราก็พี่น้องทาง YouTube นำ ผู้ใดสิมาสมัครหลังหันมีลูกมีหลานก็บอกได้มากนะครับ เพื่อจะขึ้นวงใหม่นะครับอีกเมื่อกี้เดือนอีก2-3 เดือนเราก็จะซ้อมกันอยู่ที่บ้านพักสำนักงานอยู่ที่นะครับบ้านพักหลังเดียวกันครับสาวน้อยแพงสลับวงใหม่นะครับ
อีลาก็สิสมัครไม่คือกันไปอยู่วงสอง
ฮะ ปีวงสองมันวะ
แม่
เออพ่อกันที่ไป
ผมมาทำอะไรเด้อ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวให้พ่อจะแหลมเป็นหัวหน้าคณะนี้ก็ได้
ผมมาสมัครไม่แต่ผมว่าจะของว่าห้องประมวลเนี่ยมาเด้อ
ชีพเก่าๆกางเกงขาดเอาเสื้อแถบน้ำโอย หน้าบอกอุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจข้า ที่อายมาทักอยากพูดจากัน อายเอ่ยหัวใจน้องวัน ผู้โจฟังยังบ่พอ เว้าก็เว้าน้องอายคนผู้หล่อให้เห็น กะมัก มาให้ปากคักเขียนให้ความหักในข้ากระดอก เศร้าทำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวกันพอยอ บ่เป็นตายคือต่อ บ่อยากหา อายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงศพ แนมกา เป็นห้องฮักกันที่บ้านก็คงบ่คิดมองบอกว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงกุยลอยมือบ่แปดตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเอาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็
ผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดา คมคม ย่านอายอายคนส่งมาลงส่ง แนมกาเป็นห้องหักกันที่บ้านกับองก็ถือน้องตรงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเปียกปุยลุยมือบ่แปะตองเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเอาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วสิได้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกระเดาคมคม น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเอาซา น้องบ่สม อายดอก
นี่
พี่ยังบ่
เอาของ นี่ทีแรกตั้งใจมาจากบ้าน
พ่อ
บอกว่าจะมาให้น้องลำเพลิน แต่น้องลำเพลินไม่มา
ไปไหน
บอกไปที่อุ๋งอิงฝากไว้ให้น้องลำเพลินด้วยว่างั้น
ไม่ ฝากที่ไหน
ฝาก
เรื่องอยู่เรื่องกิน
บอกกับหายีลา
อย่าให้หนูซาหนูกินหลายๆเป็นอ้วน
เอ้ย
สุดหนูมันใส่บ่ได้หนูจ้า
สาวน้อย100 ชุดตอนนี้เหลือไม่ถึง10 ชุดแล้ว
ไม่ยัง
ใส่บ่ได้
หันหมด แห้งกินแห้งบวม
ไม่เป็นไรชุดมันห้อยไว้มันก็เลยหมด อย่าไปไกลบอกทีเด้อมันกินไว้ไว้ได้นี่ กินนะเดี๋ยวนะกินเหมือนนี่ละ เออเอาอีกหนึ่งเพลงลูกมา
เพลงครับขอบคุณครับ
ทีมงานเราเตรียมตัวด้วยนะจ๊ะอีกหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็มีเพลงแถมอีกหนึ่งเพลงหนึ่งวันหนึ่งเพลง
เอาเขาบอกให้เตรียมตัว
ไม่บอกหนึ่งเพลงอัดแล้วก็หนึ่งวันหนึ่งเพลง
เพื่อนบอกให้เตรียมตัวที่ออกมาอย่างบาดเดียว
ไหน
เอาดิ
เอาเพลงอะไรลูก
เพลง
คือกัน
เสียง อยากเอ็ดอายว่าหลายใจกันเลยค่ะอาจารย์
เป็นอ้ายว่าหลายใจ ผลงานเพลงจากน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ส่วนหน้าเวทีตอนนี้ กับสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนอยากผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรอิงออนสบู่สมุนไพรแท้พี่น้องครับซื้อตามร้านค้าร้านขายต่อไปก้อนละ 38-40 บาทแต่วันนี้หน้างานหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหมดแล้วอยู่บนมือผมขออนุญาตแจก เป็นรุ่นทดลองใส่มาบอลอิงเข้าลุงอิงข้าลองเพลงนะ เจ๊เอ้ามา
อะไร
แจกวันนี้นี่
เพลงไปนำ มอบของฝากพี่ฝากน้องไปนำ
แจกโบแจกโบ แจกโบสัน
โอ้ยจะทำตัว
ละอายเอ๋ย น้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าอ่านขนมมาหยอกไก่ และยานแต่ว่าปากหมอ นั่นมาลอ ให้มน ตาย
พี่น้องที่อยู่ข้างเราครับผมเดินทางถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยไหม
อยากให้ใจบ่นอ ปากว่าเป็นบ่ถ้อยคำบ่อ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และญาติบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวกับ สาวไทยบ้านนา ญาติว่าสิขาดขาดลง อย่ามาตีแผลงลง เลี้ยวพาคือว่าหยอกกาย สาวบ้านนอกนา ภาษา ซื่อดอกอาย และญาติมาตัวหัวใจ ให้ลงกินน้อง คือตัวน้องให้ลงเข้ามาเนี่ยอยากเป็นตาคือตัวน้องให้ลงเข้ามาเนี่ยอยากเป็นตาคือหาทางเกียบใจเอียงให้ลองลองฟังทางจังเป็นอายว่าไงเอาเหลือห่างหลังเพื่อห่างเลยมาไกลเจ้าจะไว้อย่าสูนไก่เด้อพี่เจ้าจะไว้อย่าสูนไก่เด้อพี่อาการอย่างนี้นะจักสิเอินว่าจังใด อยากเอิ้นอายว่าหลายใจได้บ่น้ออายไปเอาใจผู้ใดแน่ ต่างมีสาวหลายคนนะแต่กลายหล่นมาสายอายแม่ คงเป็นอ่อนอ่อนแอ นั่นแน่เมื่อยามละกา เอิ้นว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจัง อยู่หลายครั้งจังหานกาวา ตกลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานประหาร ใจ แบบใดล่อใจของอายแบบใดล่อใจของอายไม่หลายรักกันคำแน่หักตัวหรือว่าหักแท้ใจแน่จังจริงที่หลงสู่พิงในท่าใจมุ่งมั่นตัวจริงกันละท่ามันบ่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แน่เด้อาย
กับรวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณผู้ให้การสนับสนุนหนึ่งวันหนึ่งเพลงเหมือนที่นี่อาจารย์สุเทนเฮาจื้อจะจื้อเพลงนี้ได้ปะ